ร่างกายถ้าใช่ของเราเราก็ต้องสั่งร่างกายได้ว่าอย่าแก่นะ อย่าเจ็บ อย่าตาย ซึ่งสามธรรมชาติเนี่ย ไม่มีใครในโลกได้ตามปรารถนา ว่าสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดานั้นอย่าแก่เลย มีใครในโลกทำได้ สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานั้นอย่าเจ็บไข้เลย ท้าวสักกะทำได้ไหม ไม่ได้ ท้าวเวปจิติจอมสูรก็ทำไม่ได้ พรหมกายิกาก็ทำไม่ได้ นะพรหมชั้นไหนก็ทำไม่ได้เพราะพรหมก็มีแก่มีเจ็บมีตายเหมือนกัน สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยดังนี้ ใครทำได้บ้าง แต่มันจะตายเพราะเหตุใดก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ยังไงก็ตายแน่ใช่ไหม ไม่มีใครทำอะไรเลยก็แก่ตายไป นะ ไม่มีใครมาฆ่า ไม่เจออุบัติเหตุ ยังไงก็ต้องแก่ตายอยู่แล้วใช่ไหม แต่สัตว์เนี่ยกำลังเข้าใจผิด ไปเข้าใจว่ารูปเนี่ยเป็น ตัวตนของตน ก็เลยพยายามจะให้รูปเนี่ยมันไม่ตาย แต่รูปเนี่ยมันเป็นของตาย ดังนั้นมันเป็นความเข้าใจผิดของสัตว์ของผู้ยึดติด พอมันเข้าใจผิดไปแล้วเนี่ยมันก็เลยสำคัญว่ารูปนี้เป็นตน ก็เลยมีตนตายมีในกอตายมีในขอตาย ถ้าพวกเราสามารถมองได้ว่ารูปเนี่ยเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ก็จะมี สัมมาทิฏฐิมองแค่ว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นที่มันเกิดแล้วธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นที่มันดับ พระองค์บอกว่าถ้ามองอย่างเนี้ยจะไม่มีใครตาย ทีนี้วิธีจะมองอย่างเนี้ย จะมองว่าไม่มีผู้ตายเนี่ย เหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งปัญญาอย่างเนี้ย คืออะไร คือการเห็น ขันธ์ทั้งห้าเนี่ย เกิดและดับ เห็นรูปเกิดดับเห็นเวทนาเกิดดับเห็นสัญญาเกิดดับเห็นสังขารเกิดดับเห็นจิตมโนวิญญาณเนี่ยเกิดดับ ถามว่าเห็นเกิดดับเนี่ย แล้วมันได้ประโยชน์อะไร การเห็นสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับเนี่ย บ่อยๆ เราจะรู้ว่า ขณะที่มันดับเนี่ยเราไม่ได้ดับไปตามมัน เราผู้สังเกตเห็นเนี่ยไม่ได้ดับไปตามมัน เมื่อเราไม่ได้ดับไปตามมันเนี่ย เราเห็นบ่อยๆเข้า เราก็จะเกิดปัญญาว่าอ้าว ไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่ของเรานี่ ถ้ามันเป็นเราเราก็ต้องตายไปพร้อมกับมัน